ส่วนกลยุทธ์การลงทุนถ้าเอาเป็นในแง่ของ หุ้นไทย เอาเป็นแง่ของหุ้นไทยเนี่ยผมว่า trading จะเหมาะที่สุด ถ้าหุ้นไทยไม่ผ่าน พันสองร้อย แล้ว downside เราหนึ่งถึง พันหนึ่งร้อย จุดเนี่ยผมว่า trading เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่เหมาะที่สุดสำหรับภาวะปัจจุบัน
Trading ในตอนนี้อะครับ เอ่อ เป็นการ trading ในหุ้นใหญ่ หุ้นกลาง หรือว่าหุ้นเล็ก หรือยังไงดีครับ
ผมว่าณปัจจุบันเนี่ยเทรดหุ้น กลางเล็ก ปัจจุบันเนี่ยเสี่ยงมากนะครับ และด้วย valuation ของตลาดที่ press อยู่ในระดับต่ำมากๆเนี่ย การเล่นหุ้นกลางเล็ก กับหุ้นใหญ่ตอนเนี้ย มันราคาถูกเหมือนกัน และด้วยการที่เราเป็นประเทศ emerging อยู่แล้ว การซื้อหุ้น ใหญ่หรือว่า flow เวลาเข้าเนี่ยมันจะเข้าหุ้นใหญ่ก่อน ถูกไหมฮะ เพราะว่า เวลาฝรั่งมองเราเนี่ย แน่นอนตอนนี้เขาอาจจะมองเราไม่ได้สวยมาก underweight อยู่ นะฮะ underweight อยู่แต่ว่าถ้าเขาต้องซื้อเนี่ยเขาจะซื้อแต่ ผมถ้าผมถ้าผมเป็นฝรั่งนะ พลังงานตัวหนึ่งแบงก์ตัวหนึ่งโรงไฟฟ้าตัวหนึ่ง ไอ ซี ที อะไรแบบเนี้ยฮะเขาจะแค่นี้เพราะว่าเรา underweight ประเทศไทยอยู่แล้ว underweight ประเทศเพราะฉะนั้นเราจะซื้อไม่กี่ตัว เพราะฉะนั้นเป้าหมายเนี่ยน่าจะเป็น big cap มากกว่า mid small อ่าน่าจะเป็น big big cap มากกว่า mid small cap นะครับถ้าเราดูกลยุทธ์การลงทุนที่เราออก report มานะครับ top pick เราเนี่ยจะอยู่หุ้นส่วนใหญ่เป็นหุ้นใหญ่นะครับ ก็คือ บี ดี เอ็ม เอส นะครับ GULF นะครับ เอ็ม ที ซี ซี พี เอ็น เอราวัน แล้วก็ พี อาร์ ไนน์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก defensive แล้วก็อาจจะเป็นตัวที่ big name นิดหนึ่ง จะไม่มีหุ้นกลางหุ้นเล็กในนี้เลยนะฮะ จะเป็นหุ้นที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว เพราะว่าณณจุดนี้ฮะมันถูกหมด แล้วผมคิดว่า top pick ที่เราเลือกเนี่ย จะออกแนวเป็น trading มากคือลงมาซื้อขึ้นขายอ่า
ครับ
อะไรแบบนี้ฮะในแง่ของหุ้นไทยนะ เอาหุ้นไทยอย่างเดียวก่อน